เป็นตัวท็อปขับสองนะทุกคนป้ายแดงล้านกว่าวันนี้หายไปครึ่งหนึ่งแล้วเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรดูเท่ดีนะครับ
มี Navigator ให้ด้วยนะครับ
คันนี้นะครับค่าตัวสวัสดีครับอยู่กับผม KomaineeVlogs นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KomaineeVlogs Channel นะครับเจอกันอีกเช่นเคยนะแน่นอนนะครับเจอกับผมเจอกับรถสวยๆแน่นอนนะครับวันนี้นะผมมีรถสวยเข้าใหม่แนะนำนะฮะ TOYOTA HILUX REVO นะรุ่นยอดนิยมเลยเป็นตัวท็อปขับสองนะทุกคน ใครหารุ่นนี้อยู่นะฮะบอกเลยว่าห้ามพลาดป้ายแดงล้านกว่าวันนี้หายไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับเป็นรุ่นอะไรเดี๋ยวตามผมไปรับชมได้เลยครับก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับถ้าไม่อยากพลาดรถสวยๆก็อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรถคันนี้กันนะฮะว่าเป็นรุ่นอะไรค่าตัวเหลือเท่าไหร่น่าสนใจขนาดไหนนะครับตามผมไปรับชมได้เลยครับผม นี่เลยนะครับ TOYOTA HILUX REVO สองจุดแปด ROCCO สี่ประตูเกียร์ออโต้ตัวท็อปขับสองนะฮะเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรนะครับคันนี้ขับสนุกแน่นอนนะครับชุดแต่ง ROCCO รอบคันจากโรงงานนะฮะตัวรถได้เป็นสีขาวมุกด้วยชุดแต่ง ROCCO ก็จะเป็นโทนสีดำเงาให้อยู่แล้วนะฮะน่าสนใจขนาดไหนตามผมไปดูรอบคันกันก่อนเลยนะครับทุกคนคันนี้บอกเลยเข้ามาไม่มีงานต้องเก็บเลยนะใหม่มากๆนะครับ
Wow!
ในส่วนของทางด้านหน้าตรงนะครับทุกคนกระจังหน้าคันนี้ก็จะได้เป็นกระจังหน้าสีดำเงานะครับแล้วก็โลโก้เป็นสีโครเมียมนะครับ ตรงนี้ก็มีการตกแต่งนะฮะตัดกับสีเทานะฮะสวยงามมากนะครับแล้วก็ด้านล่างก็เป็นตะแกรงสีดำด้านนะครับ มีตกแต่งด้วยแถบด้านล่างตรงนี้ด้วยนะเป็นสีเทาดำนะครับ ป้ายก็เป็นป้ายกรุงเทพเลยนะรถใช้งานในกรุงเทพนะครับได้ป้ายนี้ไปเลยนะครับทุกคนในส่วนของ ไฟหน้านะครับคันนี้ได้เป็นไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะไฟก็เป็นสีขาวนี่เลยนะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับแล้วก็มีไฟ Daytime Running Light ให้ด้วยนะครับไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับอยู่ในโคมเดียวกันเลยโคมไฟก็ใสๆนะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ นี่เป็นของ Hilux แท้ตรงรุ่นแน่นอนนะครับ ตัดหมอกคู่หน้าก็มีให้แล้วนะครับทุกคนแล้วก็มีการครอบเป็นสีดำเงาด้วยนะครับดูหล่อลงตัวนะครับ นี่นะฮะมิติของคันนี้ก็ดูดีนะครับผมใครชอบรีโวอยู่แล้วนะบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับใช้งานต่อได้ยาวๆแน่นอนนะครับเครื่องทนทานดูแลง่าย maintenance ง่ายศูนย์บริการเยอะนะครับอะไรก็หาง่ายนะครับขายต่อก็ยังได้ราคาดีอยู่นะครับผม ในส่วนของด้านข้างนะซุ้มล้อสีดำด้านครับติดมาแล้วนะฮะแล้วก็ล้อเดิมโรงงานคันนี้ได้เป็นล้อขอบสิบแปดนิ้วนะฮะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับยางก็สภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับแล้วก็ระบบห้ามล้อเป็นดิสเบรกคู่หน้าด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับตามสไตล์รถพิกอัพอยู่แล้วนะครับ นี่ สองจุดแปด นะฮะ Hilux สองจุดแปด นะฮะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรนะครับพี่ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างก็เป็น แอล อี ดี นะครับ กระจกสีดำเงานะฮะแล้วก็ตัดด้วยสีดำด้านนะครับ ดูมิติด้านข้างนะครับนี่ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับตกแต่งด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะครับทำให้ตัดกับสีขาวของตัวรถบอกเลยว่าหล่อลงตัวมากๆนะครับ บันไดข้างนะก็มีตามสไตล์รถยกสูงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็กันศาสตร์ก็ติดมาครบทั้งสี่บานเลยนะครับ ตัว Revo เนี่ยก็จะมี rack หลังคา built-in มากับตัวรถแบบนี้เลยนะบอกเลยว่าแข็งแรงแน่นอนนะครับ มือจับก็เป็นสีดำเงานะครับนี่มีปุ่มกด keyless Smart Entry ล็อกรถกดล็อกปุ่มเดียวได้เลยนะครับแล้วก็ติดเบ้ารองมือเป็นลาย Kevlar ให้ด้วยนะครับอันนี้กุญแจครบชุดเลยนะพี่เป็นกุญแจรีโมทนะฮะกุญแจครบสองดอกนะครับ Rocco นะครับก็จะมี sport bar แบบนี้ให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับตัว sport bar เป็นสี two-tone ด้วยนะ ดำเงาตัดด้วยสีเทาดำแบบนี้เลยนะครับหล่อลงตัวมากนะครับแล้วก็มีสติกเกอร์ Rocco แท้ตรงรุ่นจากโรงงานนะครับนี่ สีดำเงานะครับ ล้อด้านหลังก็สภาพสมบูรณ์ไม่มีรอยเบียดรอยครูดนะซุ้มล้อก็สวยเดิมนะฮะ ดูด้านท้ายกันหน่อยนะครับ มิติเฉียงๆนะครับผมจากด้านท้ายกับ แสงพระอาทิตย์ตะวันตกดินนะฮะ ก็ดูเท่ดีนะครับ ดูท้ายตรงนะครับผมนี่ ท้ายก็ โฉมนี้ยังเป็นหลอดไส้ทั้งหมดเลยนะไฟท้ายนะครับเป็นหลอดไส้ทั้งหมดเลยนะครับ กันชนท้ายเป็นสีเทาตัดด้วยสีดำด้านนะครับเซ็นเซอร์รอบคันยังไม่มีนะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะแต่มีกล้องมองหลังให้แล้วนะครับนี่ กล้องหลังมีให้นะครับ มือจับเป็นสีดำด้านนะครับไฟเบรกดวงที่สามครับผมตรงนี้ติดกันรอยมาให้ด้วยนะ Revo Rocco นะครับ ดูไฟท้ายกันนิดนึงนะฮะไฟท้ายยังเป็นหลอดไส้ธรรมดานะฮะทั้งสามหลอดเลยนะเป็นหลอดไส้ทั้งหมดนะครับแล้วก็โคมไฟเนี่ยใสๆไม่มีรอยแตกรอยร้าวแน่นอนนะสวยเดิมทุกจุดนะครับ ดูฝาท้ายดูแม็กไลเนอร์นะครับคันนี้ได้ฝาท้ายเบาด้วยนะเป็นแบบผ่อนแรงนะครับนี่ น้ำหนักค่อนข้างเบาเลยนะครับ อันนี้ก็ เลยนิดนึงนะแต่ทำความสะอาดได้นะเป็นน่าจะเป็นใบไม้นะฮะนี่เอาออกอยู่นะครับรถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับแต่ให้ดูสภาพโดยรวมคือยังใหม่มากๆนะครับ อันนี้ไม่ต้องซีเรียสนะฮะล้างทำความสะอาดได้นะเป็นคราบใบไม้นะครับนี่ ออกได้ง่ายๆนะครับแล้วก็พวกน็อตต่างๆนะเดิมๆน็อตไม่ขยับนะซอกเดิมหมดนะฮะเมสปอร์ตอยู่ครบนะพี่ นะนี่ก็เป็นโช้คช่วยผ่อนแรงนะเป็นสปริงนะช่วยผ่อนแรงนะฮะน้ำหนักเบาใช้ง่ายนะครับ เดิมๆหมดเลยนะครับ นะฮะย้อนแสงนิดนึงนะครับ แม็กไลเนอร์สมบูรณ์นะไม่มีริ้วรอยบรรทุกหนักเลยนะครับ เป็นของโตโยต้าแท้ตรงรุ่นนะครับ ประมาณนี้นะทวนใครชอบก็จัดเลยนะรถสวยแบบนี้อยู่ไม่นานนะครับผมนะ เดี๋ยวดูภายในคันนี้กันหน่อยนะว่าจะน่าสนใจขนาดไหนนะครับออปชั่นได้อะไรบ้างนะครับไปดูภายในกันเลยครับผม เดี๋ยวเริ่มกันที่แผงข้างประตูก่อนเลยนะครับ อันนี้ก็ดีไซน์ก็ใช้ได้นะ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ตรงนี้ก็บุหนังให้แล้วนะครับ เป็นหนังนะ ตรงนี้วัสดุเป็น เอ บี เอส นะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยสีดำ gloss black นะครับ ตรงนี้เป็นสีโครเมียมนะ กระจกเป็นออโต้สีบานแล้วนะ เป็นออโต้สีบานนะ แล้วก็ Central Lock ปรับพับกระจกมองข้างตรงนี้หมดเลยนะครับ ในส่วนของฝั่งนี้นะฮะ ก็จะมีปุ่ม Push Start ให้นะครับ แล้วก็เปิดฝากระโปรงด้านหน้า เปิดฝาถังน้ำมันนะครับ ในส่วนของภายในคันนี้นะครับพี่คุมโทนด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพดานเบาะหรือว่าคอนโซลด้านหน้าเนี่ยเป็นสีดำทั้งหมดเลยทำให้รถมันดูสปอร์ตมากขึ้นนะ ดูดุดันมากขึ้นนะครับ ก็น่าใช้มากนะฮะ ภายในดำแบบนี้ผมชอบนะ เพราะว่ามันรู้สึกว่าอยู่ในรถสปอร์ตเลยนะครับ ใครชอบก็จัดเลยนะ ในส่วนของเบาะเนี่ยก็เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ สภาพเบาะเนี่ยแน่นๆเลยนะฮะ เบาะตึงเบาะแน่นนะครับ แล้วก็ ริ้วรอยเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับ เข้ามาในสภาพนี้เลยนะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้เก็บอะไรเลยนะครับ สวยมากนะคันนี้ ตรงกลางก็มีรูระบายอากาศแบบนี้นะครับ เบาะคนขับคันนี้ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะ ปรับได้ทั้งหมด แปด ทิศทางนะครับ ตามรูปนี้เลยนะครับ สะอาดมากคันนี้นะฮะ เราจับครับผมมีให้ ถึง แปด ตำแหน่งนะครับ ขึ้นง่ายลงง่ายแน่นอนนะ มีราวจับตรงนี้ขึ้นลงง่ายนะครับผม นะฮะ แปด ตำแหน่งเลยนะครับ โอเค ดูที่พวงมาลัยก่อนเลยนะครับ คันนี้นะพวงมาลัยก็เป็นทรงสามก้านแบบนี้นะฮะ มีในส่วนของมัลติฟังก์ชันซ้ายขวานะฮะอันนี้ก็ควบคุมหน้าจอนะครับ อันนี้ก็ควบคุมหน้าจอตรงนี้นะครับ แล้วก็ cruise control ของ Toyota ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เป็นก้านเป็นติ่งออกมาแบบนี้เลยนะฮะ ในส่วนของมาตรวัดนะครับพี่ นี่ มาตรวัดก็ซ้ายขวาก็เป็นอนาล็อกนะครับ ตรงกลางเป็นจอ ที เอฟ ที เนาะ จอสีนะครับ มีเลขไมล์นะฮะ เลขไมล์แสนสี่นะพี่ Toyota ใช้งานต่อได้ยาวๆแน่นอนนะครับ แสนสี่ก็ถือว่าไม่เยอะนะ รถปี สิบเก้า นะครับ ใช้งานต่อได้อีกยาวๆแน่นอนนะครับผม มาตรวัดก็ค่อนข้างสวยนะครับ ดูข้อมูลการขับขี่อะไรต่างๆได้หมดนะฮะนี่ ตั้งค่าต่างๆนะฮะ ควบคุมที่ พวงมาลัยตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยเนาะ ใช้ง่ายนะครับ ฝั่งนี้ก็ไว้ควบคุมหน้าจอตรงนี้นะฮะ นี่ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ต่างๆนะฮะ กดตรงนี้เลยนะครับ ปิดเสียงเพิ่มเสียงนะฮะ อ่ะ
โปรดกล่าวคำสั่งหลังเสียงสัญญาณ
โอเค อ่ะปิดเสียงก่อนนะฮะ ประมาณนี้รับสายโทรออกตรงนี้ได้นะครับ พวงมาลัยสมบูรณ์นะ ไม่มีริ้วรอย ไม่มีฉีกขาดนะครับ
ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะครับพี่ก็วัสดุอันนี้เป็น เอ บี เอส นะครับ ตรงนี้ตกแต่งเป็นสีดำ gloss black แล้วก็แถบโครเมียมนะครับ ด้านบนไฟฉุกเฉินนะฮะแล้วก็นาฬิกานะครับ หน้าจอก็เป็นจอเดิมโรงงานเลยนะครับคันนี้ได้เป็นจอทัชสกรีนแล้วนะฮะ ใช้ง่ายนะครับ เป็นจอทัชสกรีนแล้วก็ เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนนะฮะบลูทูธ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม แล้วก็พวก Apple CarPlay Android Auto นะครับ ก็มีให้ครบอยู่แล้วนะครับ มี Navigator ให้ด้วยนะครับ มี Navigator ให้ด้วยนี่ประมาณนี้เลยนะครับ ออปชันก็ถือว่าให้มาครบนะ แล้วเดี๋ยวดูกล้องมองหลังกันนิดนึงนะครับ เหยียบเบรกใส่เกียร์ถอยนะครับ กล้องหลังก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนอยู่นะ ชัดเจนนะครับ มีเส้นกะระยะให้ด้วยนะครับ สีฟ้ากับสีแดง ถ้าสีแดงก็คือใกล้ละ ควรจะเบรกแล้วนะครับ ประมาณนี้ คอนโซลตรงนี้นะครับ ก็มีกล่อง cool box ให้นะ Toyota ทุกรุ่นเลยนะ มีให้แบบนี้เลยนะครับ ก็เก็บความเย็นได้ระดับหนึ่งนะครับ ช่องใส่เอกสารนะฮะ ก็อยู่ด้านล่างนะฮะนี่ประมาณนี้เลยนะครับ รถปี สิบเก้า นะครับ มือเดียวนะครับพี่ๆปี สิบเก้า แท้นะครับ รถมือเดียวนะครับผมนี่ลำดับหนึ่งเป็นธนาคารอยู่นะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถยึดนะครับ โอเคนะฮะ แล้วก็ในส่วนของระบบแอร์นะครับ อันนี้ก็ได้เป็นแอร์ออโต้นะ แสดงผลแบบดิจิตอลนะครับ เอ ซี อ่าทิศทางนะก็ปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะก็มีในส่วนของ traction control นะครับ แล้วก็ auto start stop นะครับผม ตรงนี้ก็วางโทรศัพท์ได้นะครับ ยู เอส บี ไม่มีนะ มี power outlet ให้ สอง ช่องนะครับ มีช่องเสียบ power outlet ให้ สอง ช่อง ยู เอส บี จะอยู่ด้านบนนะอยู่ตรงนี้ นะครับ โอเคนะฮะ แล้วก็ อันนี้เป็นขับสองนะ ถ้าเป็นขับสี่ก็จะมีปุ่มอยู่ตรงนี้ มีที่หมุนนะฮะ อันนี้เป็นขับสองเครื่อง สองจุดแปด ขับสนุกแน่นอนนะครับ ตรงนี้มีที่วางแก้วน้ำสองแก้วนะครับผม Eco Mode Power Mode ก็มีให้เหมือนเดิมนะฮะ เกียร์ออโต้เป็นแบบขั้นบันไดนะครับ เกียร์หก สปีดนะครับ มีโหมด S นะฮะ หรือว่า Manual นะ อันนี้ก็จะเป็นโหมด S นะฮะ สามารถบวกลบเกียร์ได้นะครับ ผลักเข้ามาที่ D นะครับ แล้วก็ผลักเข้ามาหาตัว บวกลบเกียร์ได้เลยนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็นะฮะ เบรกมือก็เป็นแบบไฮดรอลิกปกติใช้ง่ายนะ ตรงนี้ก็วางของได้เล็กๆน้อยๆนะครับ วางเหรียญวางอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ ที่พักแขนตรงนี้บุหนังให้แล้วนะครับ ค่อนข้างนุ่มนะ วางแขนได้เต็มแขนเลยนะครับ และในนี้มีอะไรบ้างนะฮะ มีปลั๊กไฟบ้านให้ด้วยนะครับนี่มีปลั๊กไฟบ้านเป็นปลั๊กสองขานะครับ เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์ หนึ่งร้อยวัตต์นะครับพี่ชาร์จไฟได้นะครับ ประมาณนี้นะ น่าใช้เลยนะครับออปชันต่างๆก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะให้มาแบบครบหมดแล้วนะครับ ดูกระจกหน่อยนะกระจกหลังเป็นแบบตัดแสงธรรมดานะนี่ ยังไม่ออโต้นะครับ มีกล้องบันทึกเหตุการณ์ให้ด้วยนะ นี่แค่แตะนิดหน่อยก็ทำงานแล้วนะฮะนี่ ประมาณนี้เลยนะครับที่บังแดดอ่ะที่ใส่แว่นตานะครับ แล้วก็ไฟรูม อ่านี่เป็นสีส้มนะครับ ภายในสีดำถือว่าดูดีนะสปอร์ตมากนะครับ ที่บังแดดตรงนี้เป็นวัสดุหนังกลับนะ มีกระจกให้ ไฟยังไม่มีนะครับ ฝั่งคนขับไม่มีกระจกไม่มีไฟนะฮะมีที่เสียบเอกสารให้ แค่นี้นะครับผม ก็ถือว่า ใช้ได้นะออปชั่นก็ไม่ขี้เหร่นะครับ ใช้ได้เลยนะแล้วก็เน้นความทนทานเน้นศูนย์บริการอะไรนะฮะแล้วก็ใช้งานได้ยาวๆแล้วก็ เบื่ออยากขายต่อก็ยังได้ราคาดีอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นจุดแข็งของ Toyota เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของเบาะนั่งแถวสองคันนี้กันนะครับผม ในส่วนของแถวสองนะครับ เปิดเข้ามาดูดูที่แผงข้างประตูก่อนนะฮะอันนี้ก็เหมือนกันนะฮะดีไซน์เหมือนกันอยู่แล้วนะครับบุหนังตรงนี้ก็เป็นดำ gloss black โครเมียมนะ เอ บี เอส นะครับกระจกออโต้ลำโพงที่วางขวดน้ำนะเหมือนเดิมอันนี้ก็มีให้เหมือนกันนะแผ่นเพจนะด้านหน้าก็มีนะครับแล้วก็ภายในก็ดูดีสะอาดสะอ้านนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับเราจับตรงนี้ก็มีนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับแปดจุดเลยนะนี่ เบาะหนังสภาพสมบูรณ์ไม่มีริ้วรอยนะครับตึงๆแน่นๆเลยนะพี่ เบาะตึงเบาะเนี้ยบนะฮะตรงกลางก็ที่พักแขนนะก็ค่อนข้างใหญ่วางได้เต็มแขนนะฮะมีที่วางแก้วน้ำสองแก้วแล้วก็ตัวที่วางแขนก็ล็อกให้แบบนี้เลยนะครับมันจะไม่โยกลงไปข้างล่างนะครับผม ที่ติดตั้งคาร์ซีทเด็กก็นี่มีให้นะครับ เดี๋ยวขึ้นไปนั่งดูนะว่าจะกว้างขนาดไหนนะครับผม นี่ เราจับช่วยได้เยอะนะฮะเวลาขึ้นลงนะครับขึ้นง่ายลงง่ายนะครับผม เดี๋ยวเปิดไฟก่อน โอเคนะครับ โอ้โห จ้าเลยนะฮะ อ่ะนี่นะก็เป็นในส่วนของเบาะนั่งแถวสองนะครับ เลกรูมก็ยังเหลือนะค่อนข้างเหลือเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นระยะที่ผมนั่งจริงนะ ที่ผมนั่งจริงเซตมาเมื่อกี้นะฮะก็จะเหลือเข่าประมาณนี้นะก็ถือว่านั่งสบายอยู่ นะครับยังยืดขาเลยได้นะครับแล้วก็ เฮดรูมอันนี้ก็เหลือนะฮะประมาณเกือบคืบเลยนะฮะก็ถือว่าโอเคนะครับผมเราจับตรงนี้ก็มีให้นะครับ นะฮะก็ใช้ได้นะครับ ในส่วนของแอร์หลังก็มีให้นะนี่เย็นทั่วถึงแน่นอนนะครับมีแอร์หลังให้ปรับทิศทางลมได้เปิดปิดได้ถ้าไม่ใช้นะครับผมตรงนี้ตกแต่งเป็นสีดำ gloss black ด้วยนะครับ ช่องเสียบไม่มีนะด้านหลังนะฮะไม่มีเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมี ที่แขวนของให้ด้วยนะครับ รองรับน้ำหนักอยู่ที่สี่กิโลกรัมนะฮะมีให้ทั้งสองเบาะเลยนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ ไฟแถวสองก็จะอยู่ตรงนี้สีส้มเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะ ที่แขวนของก็ยังมีอีกนะสองจุดนะครับ ยังมีให้อันนี้ก็เผื่อว่าใครเป็นพวก ชอบแขวนเสื้อผ้าในรถนะก็แขวนได้ตรงนี้นะครับคนนั่งแถวสองนะฮะก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่เลยนะฮะถือว่าสวยงามนะครับใครชอบนะห้ามพลาดเลยมีแค่คันเดียวนะบอกเลย
โอเคครับผมใครสนใจคันนี้นะครับค่าตัวป้ายแดงนะฮะหนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันวันนี้ประหยัดไป ห้าแสนกว่าบาทนะครับเก่งพระรามเก้านะฮะจัดให้เลยในราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะฮะออกรถฟรีดาวน์ครับผ่อนแค่ หนึ่งหมื่น บาทตลอดสัญญานะครับ ROCCO นะผ่อนแค่ หนึ่งหมื่น ครับพี่เงินดาวน์ไม่ต้องใช้ warranty มีให้นะครับใครสนใจรีบทักหาผมได้เลยช่องทางติดต่อตามนี้นะครับออกรถกับเราได้อะไรบ้างนะฮะอย่างแรกเลยรับประกันให้สามปีคุ้มครองอะไรสองร้อยสี่สิบเจ็ดรายการฟรีช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วไทยอีกสามปีรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมครับระบุในสัญญาให้ด้วยครับถ้าตรวจเจอรับซื้อคืนเต็มราคาครับผมเอามาขายคืนได้เลยนะสบายใจได้ครับพี่นะฮะรถสวยรถเดิมแน่นอนนะครับอยากมาดูรถคันจริงนะมาได้เลยครับพระรามเก้าซอยสามสิบเจ็ดเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดครับเปิดตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึงหกโมงครึ่งนะเข้ามาหาผมได้เลยนะเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับ และถ้าใครไม่อยากพลาดรถสวยๆรถดีๆก็อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะครับถ้ามีรถสวยเข้าใหม่เดี๋ยวมาอัปเดตให้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม